ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่มาเบิ่งคลิปวิดีโอแนนเด้อ เบิ่งคนหน้าบ่แต่งแต่ว่าหักทาปากสีชมพู อาศัยแสงไฟในห้องเอา มื้อนี้จะมาบอกเรื่องคิ้ว มีคนถามมาว่าสักคิ้วอยู่ไส สักจักบาท สักคิ้วประมาณปีกว่าเกือบ2ปีหรือ2ปีแล้วจำบ่ได้ พอดีมีหมู่อยู่ห้องเรียนอะไปสักมาจิกันคนงาม แล้วแบบนี้เห็นทรงมันงาม ก็เลยถามว่าเลาไปสักอยู่ไส สักจักบาท เลาเลยแนะนำมาให้นามบัตรร้านมา ก็เลยไปสักตอนที่ไปแก้จมูกอยู่กรุงเทพ เจ้าของร้านเป็นพี่เหมียว ใจดี น่ารัก เว้าที่มาเว้าให้ฟังบ่ได้เปอร์เซ็นต์ส่วนใดส่วนเสียนำเขาดอก แต่หากมีคนถามมาไงก็เลยมาบอก จะเห็นว่ามันจืดๆ เพราะมันก็ดนแล้วเนาะ เกือบ2ปี 2ปีแล้ว มันก็เลยจืดๆ เห็นอยู่หางคิ้ว พอดีเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วไง บ่กล้าไปเติมร้านอื่น เพราะว่าเกิดไปเติมแล้วบัดนี้เขาสักแบบทรงใหม่ให้เราหรือบ่ตามโครงคิ้วเดิมอะ เพราะว่าเรามักทรงนี้มักแบบนี้ หรือย้านเขาแบบใส่หัวคิ้วให้มันเข้มๆอะ เพราะมันเข้มแล้วมันแบบ มันคือปีงมาเกาะ มันบ่เข้ากับหน้าเราอะ แล้วก็มักทรงนี้พร้อม ไปสักตอนแรกจ่ายไป 4,000 ผ่านไปประมาณ6เดือน เลยไปซ้ำอีก จ่ายอีก500ไปสักร้านเก่า สักกับคนเก่า ปากก็เคยสัก สักเทื่อเดียว มันก็แล้วแต่พื้นสีปากเดิมของเราอะ คือแนนเป็นคนปากคล้ำอยู่แล้ว พอไปสักแล้วมันก็บ่ได้สีที่แบบเราต้องการ ก็เลยบ่ซ้ำ ก็เลยสักแค่เทื่อเดียวเทื่อนั้นแหละ คิ้วก็ไปเติมแค่เทื่อเดียว แล้วก็ผ่านมาเป็นปีปีกว่าละก็บ่ได้ไปเติม เพราะว่ามันก็ยังโอเคอยู่ เลยบ่เติม นามบัตรหาเห็นละ ตอนไปสักเพิ่นให้มา เพื่อแบบมีคนอยากไปสักคิ้ว สักปาก สักขอบตา สักหัวนม สักหยังก็สัก นี่ คันผู้ใดเห็นบ่ชัดก็ทักแชทมาแล้วกัน เดี๋ยวจะบอก นี่แอดไลน์ไปลองไปถามรายละเอียด อยู่แถวเหม่งจ่าย เหม่งจ๋ายอิหยังสักอย่างนี่แหละ อยู่กรุงเทพอะ 4,000โอเคอะ เลาจะแบบวาดคิ้วให้เรา เอ้ย เลาจะเอายาชามาป้ายก่อน พอป้ายแล้วก็รอประมาณ 20 ถึง 30 นาที เสร็จแล้วก็กันคิ้ว เอาดินสอเขียนคิ้ววาดโครงคิ้วให้มันเข้ากับหน้าเรา แล้วก็จะถามว่าเรามักบ่ มักทรงนี้บ่ คันเรามักก็โอเคก็สักเลย เพราะพี่เหมียวเลาสักดี เลาจะบ่ใส่ตรงหัวคิ้วนี่ให้มันเข้ม มันจะแบบเป็นธรรมชาติ บ่คือปิงเกาะอยู่บนคิ้วอะ นั่นล่ะ แค่นี้แหละ มาบอก ผู้ใดอยากรู้อิหยังเพิ่มเติมก็ทักแชทมาแล้วกัน สวัสดีจ้า